ก็ เอ่อพอดีว่ามันมีคนอยากรู้ไม่ใช่มันนี่หว่ามีมนุษย์อยากรู้จุดเริ่มต้น นะครับเพราะว่าไปเห็นการบ้านของ เอ่อคอรสอนนะครับไปเห็นการบ้านของเจี้ยนเจี้ยนว่าเออมันเริ่มต้นยังไงมันเข้ายังไงมันไปยังไง เจียนก็เลยไป ยืมภาษาของเขาตลสตลหคือนวัตกรสร้างนวัตกรรมนะครับเขากำลังจะสร้างนวัตกรรม โดยนวัตกรแต่เจนก็เล็งเห็นแล้วว่าก็ไม่พ้นเรื่องวิทยาหรือวิทยาศาสตร์อยู่ดีก็เลยกลายเป็นว่าโอเคงั้นเราก็จะมา รวบรวมคำว่านวัตกรกับนวัตกรรมที่เขาว่าเราจะรวมให้มันไปอยู่ในที่เดียวกันนะครับแล้วก็ไม่ผ่านอุปกรณ์นะครับไม่มีตัวกลางนั่นเองก็รวมฟิวชั่นให้มันซะก็คืออยู่ในที่เดียวกันได้ซึ่งยังไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรก็เรียกเป็นคอรสอนไปก่อนแล้วกันนะครับมันเดคชก็น่าจะลงเอยที่สุด เสียงชัดเจนเนอะ ใช่ไหม ขอเสียงหน่อยสิยังไง อ่ะมาได้เสียงมาได้ ทีนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าตอนนี้เราลิงก์ไปที่ YouTube นะครับบ้านแดงกับบ้านฟ้า วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ วันจันทร์ที่สิบแปดเฮ้ย วันนี้วันวันเกิดลุงหงอกนี่หว่า <laughs> ใช่ปะ นี่มากอคอปะอ๋อไม่ใช่วันเกิดลุงหงอกพฤษภา สองห้าหกห้า ดูสิเนี่ย หมดอีกแล้ว เซ็งเป็ด <laughs> เคว้งทิ้งเลย โอเค เอ่อ จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ฮะ ภาษาเขาก่อน จุดเริ่มต้นมันก็คือ ภาษาเขาเนาะ นวัตกร สร้าง นวัตดูดิปากกาตกรรม เห็นปะ นวัตกรสร้างนวัตกรรม เอ่อมนุษย์คิดใหม่มนุษย์คิดใหม่ไปสร้างอุปกรณ์ที่จะตอบสนองย้อนกลับมาหามนุษย์ ก็มีอยู่หกสาขา เอ ไอ เอ่อ ดี โอ ไอ Application Robotics วี อาร์ Metaverse อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้ซึ่งเจนก็เลยมองว่าเอ่อ สุดท้ายอ่ะมันก็น่าจะได้เท่ากับวิทยาศาสตร์กับมนุษย์ นะครับส่วนวิทยาศาสตร์กับมนุษย์มันก็น่าจะได้เท่ากับ เท่ากับเขาว่าแล้วทีเดียวตลสตลห เจนก็เลยว่าเฮ้ยงั้นต้องมารวมให้มันเป็นอยู่ในที่เดียวกันก็เลยกลายเป็นคอรสเนี่ยหาหาที่มาของตัวตัวเราซะหน่อยคอรส เห็นไหมครับ ทีนี้ถามคำถามว่าคอรสคืออะไรคอรสคืออะไร ก็ไปซะหน่อยถ้าเป็นเจียนอ่ะเจียนจะแข็งมากเลยก็คือเจียนจะไม่ตอบแบบ ไม่ตอบโอโลมปฏิโลมอ่ะ เพราะว่ามันยุคนี้มันต้องรู้เลยมันไม่ใช่ เขาเรียกทำแล้วรู้อ่ะ มันไม่ใช่อะไรเห็นไหมคำว่าอะไรเนี่ยเนี่ย มันไม่ใช่อะไรไม่คืออะไรไม่เป็นอะไรเห็นไหมไม่จนไม่ใช่อะไร มันไม่คืออะไรเห็นไหม แล้วก็มันไม่เป็นอะไรก็ is am are ละทีเนี้ย มันไม่ใช่อะไร มันไม่คืออะไรมันไม่เป็นอะไร เห็นไหม ก็ is am are แล้วทีเนี้ยใช่ไหมครับนี่ is am are เนาะเป็นอยู่คือเนาะเป็น อ๋อเป็นอยู่แล้วอยู่คือคำว่าอะไร is am are มันไม่ใช่ is อ้าวมันไม่ใช่ am <laughs> am ว่า am อ่ะ แล้วก็ are เนี่ย มันไม่ใช่เป็นอยู่คือ ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วมันจะไปรู้ได้ยังไงเห็นไหมครับ มันรู้ได้ ผ่าน การจริงๆแล้วถ้าเป็นภาเสียนก็คือติดปากเจียนอยู่เสมอตะตุ้นครับ ตะตุ้นเป็นภาษาคือกระตุ้นเห็นไหมครับ ตัวทำเจียนว่ามันก็ยังหยาบไปมันยังละเอียดไม่พอตัวทำ มันก็ยังหยาบไปมันละเอียดเนียนไม่พอเจียนบอกกระตุ้นมันซะเลยกระตุ้นให้มันทำงานคำถามว่าแล้วจะไปกระตุ้นอะไรโครงสร้างของการกระตุ้นมันจะกระตุ้นอะไรโอเคนะครับสวัสดีครับ กระตุ้นอะไร มันกระตุ้น ตัวนวัตกร หรือไงหรือนวัตกรรมกระตุ้นนวัตกรรม กระตุ้นนวัตกรรมครับ ที่อยู่ในนวัตกรนานเห็นไหมสามเหลี่ยมตัวดูดจนได้โอ้โหแน่นอนว่ะนี่เราเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยอาเจียน สามเหลี่ยมคืออะไรครับกำเนิดสรรพสิ่งครับตุบตับย่อขยุยยอขอยอย่อขยุยยอขอยอและก็บอทหรือบันทึกนั่นเอง สามตัวเนี่ยครับคือกำเนิดสรรพสิ่งเมื่อวานจะลืมบอกอาจารย์มาจุดนี้นะครับกำเนิดจุลินทรีย์ครับ เกิดพร้อมกันกับจุลินทรีย์ครับ แต่ต้องเป็นจุลินทรีย์ภายใต้เงื่อนไขหมายความว่ากำเนิดนี้จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของภาษาแอลมี่อวารอนที่บอกว่า C H O N นั่นเองชอนนั่นเองครับ โอเคนะ เมื่อ ได้นวัตกรรมมาเจียเรียกว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเป็นนวัตกรรมซึ่งซ่อนอยู่ในนวัตกรเห็นไหมครับ เมื่อมีนวัตกรก็คืออยู่ในอะไรครับ นวัตกรคือมนุษย์ครับ เห็นไหมครับ โรงงานมันอยู่ในมนุษย์ เพียงแต่แค่มีทักษะหรือทักษุย ในการใช้อะไรครับวัตถุดิบครับ วัตถุดิบเป็นอะไรครับเกิดมาพร้อมๆกับการเกิดสรรพสิ่งครับ ก็คือธาตุปรมัตถ์ ซึ่งเจ้าชุยค้นพบจึงเรียกว่าพระธรรม ความว่างโลกุตตรธรรม emptiness อะไรเอกปรมัตถสัจจะ เห็นไหมครับ ปรมัตถธาตุปรมัตถธรรมปรมัตถธรรมไม่ใช่ปรมัตถธาตุ พอมาเป็นภาษาแอลมี่วารอนก็เรียกเป็นธาตุปรมัตถ์ซะเลยจับมาใช้ไงครับนึกออกไหมครับ เอาการเกิดเองเนี่ยครับไม่ได้มีสับปูเซงหรือสิ่งถูกสร้างหรือผู้สร้างสมัยก่อนจะเรียกสับปูเซงกับปูเซงเพราะว่าเลี่ยงภาษาไม่อยากจะมีปัญหากับกลุ่มจำนะครับหรือกลุ่มที่ อ่านตำราหรือกลุ่มที่เขาเล่าว่านะครับแต่ณวันนี้คิดว่าโอเคพอจะมีมนุษย์ที่รับได้ละ อย่างน้อยมนุษย์แม่ก็รับได้มากกว่ามนุษย์พ่อเพราะฉะนั้นมนุษย์แม่นี่แหละครับจะได้ใช้ครับพ่อจะไม่ได้ใช้พ่อจะทุกข์ทรมานแน่นอนร้ายกาจที่สุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไปได้หรือไม่ เมื่อนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นโดยนวัตกรใหม่ นวัตกรใหม่ สร้างนวัตกรรมสร้างอะไรครับสร้างมูลค่าจากธาตุปรมัตถ์ที่วิ่งเข้าโรงงาน เห็นไหมอย่าลืมนะมันอยู่ในที่เดียวกันนะครับ มันอยู่ในที่เดียวกันนะครับ มันอยู่ในที่เดียวกันนะครับโอ้โหมันปิดกั้นอย่างร้ายกาจที่สุดน่าเกลียดที่สุด โอ้ยทำไมเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าบ่นอย่าบ่นเราถ้ามีดีเราจะต้องเราต้องไปได้ ตัวของ ธาตุปรมัตถ์ที่เราเอาเข้าโรงงานนะครับ เอาเข้าโรงงานโดยกระบวนการของครส หรืองกครสหกสิบสอง หกสิบสาม ที หนึ่งศูนย์ หกสิบสี่ ที หนึ่งศูนย์ ดูนะ เอาให้ชัดเอาให้ชัดอย่ามั่วอย่ามั่วนี่ครสนะครับหรืองกเนี่ยมันไม่ใช่หรืออะไรหรอกเอาเอาให้สักอย่างหนึ่งครส หกสิบสาม หกสิบสี่นะครับ ที หนึ่งศูนย์ เอาภาษาเริ่มต้นก่อนงกคืองบประกาศครสก็คือรหัส หกสิบสามคือปีหกสิบสี่คือปี T ก็คือ ที ที เอ็ม หนึ่งศูนย์คือซัดไป สิบเปอร์เซ็นต์ พอ เมื่อเก่าก่อนเป็นงก ให้ซัดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ลงล่างนะครับก็คือ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เมื่อเราได้รหัสมาเรียบร้อย พอมาเป็นรหัสครสให้เหลือแค่ ที หนึ่ง ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับ ให้เหลือลูกพี่เนี่ยนะครับผู้นำเนี่ยครับ บอกให้ทำเนี่ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในตัวเรา ตอนงกมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในตัวเรา เราจะต้องเอา สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับไปค้นหาในตัวเราอีกทีจากการ Copy ลูกพี่ไปเอาพิมพ์เขียวไปทั้งแท่ง Copy ไปให้หมด เสร็จพอ Copy ได้เสร็จปุ๊บก็เอาไปบูรณาการตัวเราผ่านโรงงานอุตสาหกรรมนวัตกรรมที่มีเราเป็น ผู้ควบคุมโรงงานเรียกโฟร์แมนปะ ไม่โฟร์แมนมันสร้างเนาะควบคุมผู้จัดการโรงงานเออ เราเป็นผู้จัดการโรงงานโรงงานอยู่ไหนอยู่ในตัวเราคืออะไรครับย่อขยุยครับ แห เราก็ผลิตวัตถุดิบ วัตถุดิบนะคือ อากาศครับที่ซ่อนอวกาศอยู่ไว้ ใช้ระบบของการเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยรู้จัก ผู้ที่ยังไม่เคยรู้จัก ก็เริ่มต้นด้วยตัวโยชกัตครับ โยชกัตเสร็จปุ๊บนั่งรอที่ป้ายรถเมล์ นั่งรอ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 ก็คือการ หยุดอากาศ เข้าไปในประอดเราไม่เอาเข้าไม่เอาออกเลยครับ ไม่เอาเข้าไม่ออกถ้าพูดอย่างนี้โหจะเจียนพูดแต่ภาเสียนไม่พูดภาษาก็คือไม่เอาอากาศเข้าไปในตัวเราโอ้โหขนาดเข้าในตัว